นี้มาถึงชุมพร กาแฟขี้ชะมด และที่สำคัญที่สุดก็คือชาลืมผัวต้องแวะกินให้ได้อยากกินว่ามันเป็นยังไงชาลืมผัว เป็นไงคะมีความรู้สึกไงกินได้กินกาแฟขี้ชะมด
โล่งตาสว่างครับตาสว่างโล่ง
<laughs> มันกลับรถไปได้ไกลฮะได้ความรู้ด้วยวันนี้ มีแก้วเข้มแล้วก็แก้วจาง แล้วก็เป็นกาแฟที่ไม่ใส่ น้ำตาลไม่ใส่นมเป็นกาแฟล้วนๆแล้วก็ไม่ขมมาก
ล้วน
รสชาตินั่นนะ
ไม่ได้ทำเองด้วยชะมดทำให้
ชะมดทำให้เนาะแล้วก็มีเทคนิคมีวิธีทานวิธีการรับประทานก็คือต้องทานนี่ก่อน นะคะมีการ แล้วก็ทานแก้วเล็กแล้วก็มี น้ำเย็นตามมีเทคนิคมีขั้นตอน ถ้าขมมากก็ใส่น้ำผึ้งได้นะคะอันนี้สุดยอด เนี่ยนะช่วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่มาไกลมากเลยนะคะ มาจากชัยภูมิ
ใช่ค่ะ
มากินขี้ชะมดมาทานชาลืมผัว แล้วก็มาทานเค้ก เป็นไงคะ ขนม
เขาบอกว่าประทับใจก็คืออุตส่าห์นะแม่ค้านี่ยังไม่เปิดร้านมารอต้องบอกนะคะก็คือเห็นป้ายมาอยากทานกาแฟขี้ชะมดคือแฟนเนี่ยก็คือได้เรียนรู้มาว่ามันยังนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ก็อยากทานสักทีและที่สำคัญคือตัวเองอยากมาดูว่าชาลืมผัวเป็นยังไง
เป็นยังไงใช่ไหมคะทีนี้ทราบแล้ว
ความสงสัยทราบแล้ว
ทราบแล้ว
ขอบอกนะคะอร่อยก็ให้คุณแนะนำว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านของเรานะคะอยู่ที่ชุมพรนะคะกมที่ 55 นับจากชุมพรมานะคะ อยู่ในเขตอำเภอทุ่งตะโกนะคะ เยื้องๆกับสวนอดัมนะคะร้านชื่อว่าร้านชะมดคาเฟ่ค่ะที่กัดที่กม 55 ค่ะล่องใต้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ จุดเด่นของร้านเราก็คือ signature ก็คือกาแฟขี้ชะมดแล้วก็ชาลืมผัวส่วนน้ำเค้กก็อร่อยแล้วก็มีลูกค้าน่ารักน่ารักอย่างนี้มาตลอดค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่วันนี้ก็คือต้องขอขอบคุณมากเลยก็คือมาได้ความรู้เรื่องชะมดนะคะก็เป็นอะไรที่ยากกว่าจะได้กาแฟสักแก้วแล้วก็มีวิธีการที่ทำให้แล้วนี่เป็นสิ่งที่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากแล้วก็มีฟาร์มด้วยใช่ไหมคะ
ฟาร์มค่ะฟาร์มของเราเมื่อก่อนเนี้ยเราเคยไว้ข้างนอกแต่ทีนี้คือมันเป็นการรบกวนเขาเพราะว่าตัวชะมดเนี่ยมันนอนกลางวันกลางคืนเขาจะออกหากิน ทีนี้ถ้าเราไว้ตรงนี้ให้ลูกค้าดูเพื่อที่จะโชว์เนี่ยคือเป็นการ รังแกเขาตรงที่ว่าเขาไม่ได้พักผ่อนเต็มที่เราก็เลยไว้ในฟาร์มหมดเลย ทีนี้ถ้าลูกค้าอยากเข้าไปเที่ยวเข้าไปชมไม่ซื้อไม่อะไรเราก็ไม่ว่านะคะ ไปชมไปดูไปศึกษาดูงานได้เข้าไปอีก 5 กิโลค่ะนับจากตรงนี้กมที่ 60เลี้ยวซ้ายเข้าไป 500 เมตรนะคะอันนั้นคือฟาร์มที่เลี้ยงตรงนี้คือจุดขาย
ค่ะก็รับรองว่าคือคุณไปทานกาแฟขี้ชะมดที่ไหนเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ตรงนี้มั่นใจว่าคุณได้ทานของแท้แล้วก็มีลูกค้าจากต่างประเทศ
100% ของจีนค่ะ
เป็นทัวร์จีนจะเป็นส่วนใหญ่นะคะก็คือนอกจากทาน กาแฟแล้วยังได้สุขภาพด้วยรับรอง ของจริงของแท้ยกนิ้วให้ค่ะ
อร่อยทุกอย่างด้วยค่ะ
อร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่างขอบอกไม่ผิดหวังค่ะ